ฉันต้องลานกวางมาถึงพี่ตองนะ
สองหนูต้องตักกลางด้วยสิคะเธอ
เนี่ย
ท็อปอร่อยไหม
ฉันต้องเลยไปถึงพี่ตองด้วยนะเพราะว่าจ้อยด้วย
ท็อปอร่อยไหม อร่อยไหม
เออ
อร่อย ปีหน้ากินอีกไหมปีหน้ากินอีกไหม
พี่ตองมาดิ
กินอีกไหม
ไม่ใช่ไม่เอาจานให้พี่ตองเล่า
กิน
นี่กินนี่ไปนั่นน่ะ
แล้วปีหน้าหนูออกกี่บาท
กินแล้วเหรอ
นี่ไงกินกับพ่อ
ปีหน้าหนูออกกี่บาท
อยู่กับพ่อแล้วนะ
ห้าบาท โอเคห้าบาทนะ
แม่มีลูก
โอเค
นี่แหละพอ
ผ้าคลุมเนี่ย
มีทุกคนนั่นแหละ เอาเก็บไว้ได้ไหมสปาร์คได้ไหม
โอ้ยเจ็ดวันบูดแล้วเอาแล้วใครกินพี่หนิงเนี่ย
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ฮะ
ความสุข
อ๋อ กินกิน
ของวันที่หนึ่งมกราคมปี 2558 ของครอบครัว ครอบครัวใหญ่ ของ
อ่าตรงนี้
ของครอบครัวบ้านเลขที่สิบสาม
ตระกูล ประกอบไปด้วย ครอบครัวไกรรัก ครอบครัวพิราออน ครอบครัวสวายประโค แล้วก็ครอบครัวยายขันนะครับ เป็นครอบครัวที่ใหญ่มากครับ ดูดูความสุขของครอบครัวเรานะครับ
ฉันไม่ได้เป็นยายขันนะจ๊ะยายขันมีแค่สองคนนี้นะจ๊ะเธอ
นี่เขาถ่ายวิดีโอด้วยแล้วแชร์ในยูทูบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอ้า พี่สาวใหญ่อะเค้กให้พี่สาวใหญ่ยังอะ
พี่สาวว่าขอขอกินตามหลังลูก
ยังไม่กิน
โอ้กัดอย่างเดียวเลย
อ้าว
มันแข็งนะน่ะ
นะคุณพี่คะคุณพี่มาตกลงกับคุณทุสนาเขา
เพราะว่าเพราะเราคู่กันเขาบอกให้เรากินตามตัว ตัวเราแค่นี้ป่ะ
หนู หนูอยากกินหนูอยากกิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาให้ใหม่เออ
ไม่เป็นไรขอแค่ไหนก็ได้นิดนึง
คุณแม่คุณแม่บอกว่าขอบายกินบัวลอยดีกว่า
อ่าและอันนี้ล่ะ